เจลอนดอนมาแล้ว สาวอีสานบ่ย่านไผหากคลิปนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ประเด็นนี้จะขึ้นนะคะ คือบักสอกบักบอเต็มสองร้อยนะคะ พี่น้องคะ ได้ยินมันพูดถึงผู้หญิงเนาะผู้หญิงบางคนแล้วกันอ่ะผู้หญิงหมอดูก็แล้วกันนะนะข่อยเป็นคือจังคือเสือกอีกแล้วข่อยก็เป็น คนเสือกอีกแล้วพี่น้องคะทำไมถึงเสือกได้เสือกดีอย่างนี้ล่ะสาวลพบุรีเอ้ยนะคะ นะที่มันไปว่าผู้หญิงนะคะอ่า เปรียบเสมือนอืมเขาเป็นผู้หญิงไม่ดีเดี๋ยวก่อนถ้ามึงจะด่าว่าผู้หญิงไม่ดีเนี่ยก็แสดงว่ามึงก็ด่าแม่มึงด้วยด่าพี่มึงด้วยใช่ไหมพี่สาวมึงอ่ะอีกคนที่อยู่ข้างๆมึงน่ะฮะบักส้นเตียนบักนาเซ็ตอัน หมอย หมาบักปอบอืม มันเป็นอีหยังนักหนากับอันอันอันผู้หญิงน่ะตอนนี้มึงวิ่งมากัดผู้หญิงแล้วเหรอไอ้เหี้ยฮะทำไมเหรอ ด่าพี่ ด่าพ่อ มันไม่รุ่งแล้วเหรอไอ้สัตว์ฮะชีวิตของมึงเนี่ยเนาะวันๆถ้าไม่ได้ด่าคนหรือไลฟ์สดด่าคนนี่มึงตายใช่ไหมฮะกูถามหน่อย เห็นวันก่อนกูก็เห็นมึงไปทำคลิปถางปงถางป่ากับแม่ก็ดีๆอยู่กูก็ว่าเออมันก็โอเคเด้อพาเฮ็ดคลิปแบบนี้มันจะได้มีอะไรสร้างสรรค์หน่อยสมกับตัวเองที่ตั้งฉายาตัวเองว่าเป็นนักอะไรนะ นักสอนไม่ใช่เหรอไปสอนคนนู้นคนนี้ทำฟาร์มหนูฟาร์มหมาไอ้ฟาร์มควายฟาร์มเขี้ยอะไรนั่นน่ะฮะ เออไอ้สัตว์นี่มึงเล่นมานั่งด่าด่าแล้วมันยอดวิวเยอะเออดีแต่ กูเห็นส้นตีนลอยเต็มหน้าไลฟ์มึงเลยอ่ะอ่านะไอ้หน้าหนังกระแตนแต๊ด คนทั้งโลกเขาก็ไม่รู้เขาจะเอาอะไรมาด่ามึงแล้วบักแต่แต่บักสองบักบักควยแปบบักดังแปบักอันเป็นผู้ชายที่หน้าเหี้ยที่สุดในโลก หน้ามึงเหี้ยยังไม่พอจิตใจมึงยังเหี้ยอีกไอ้สัตว์นรกนะ ว่าพี่ว่าน้องว่าทุกคนนะคะว่าทุกคนนะคะที่ใครไปอยู่เคียงข้างนายนายชัยพลวิภาเนี่ยโอ้บักปอบนี่ด่าทุกคนนะคะเมื่อก่อนก็เล่นมาดามนะคะตอนนี้ลามมาถึงเอ้ารู้สึกว่า นางแคนาดาเขาก็เป็นเพื่อนอ่าเป็นรุ่นน้องเรียนไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าเรียนมหาลัยใกล้ๆกันหรือมหาลัยเดียวกันถ้าจำไม่ผิดนะมึงก็ยังมาว่าพี่น้องสถาบันเดียวกันอีกเนาะโอ้โหมึงนี่คบไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยชีวิตของมึงเนี่ยเนาะ กูบอกเลยนะถ้าชีวิตของมึงใช้ไม่ได้สักหน่อยนะกูบอกได้เลยคำเดียวเลยมึงเดินอยู่บนถนนก็ไม่มีใครเขามองมึงแม้แต่ญาติมึงก็ไม่มีใครเขามองมึงกูก็บ่เข้าใจว่าเป็นอย่างมึงจังเป็นผู้ชายที่ปากร้ายปาก อันนี้แน่ฮะโอ้โหเขาดังดามบทมือบทเว้นด่ากันแมงทุกซองมึงก็ไม่รู้จักไอ้นี่เนาะไม่รู้จักอายไม่ละอายแก่ใจเหรอฮะกูแค่โดนแค่สองอืมสองคนลุมถึงกูกูยังบอกโอ้โห กูเหมือนโดนเป็นไอ้นี่และไอ้จังไรไอ้สัตว์นะนี่มึงโดนคนด่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะมันทั่วโลกเลยนะไอ้สัตว์ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยฝรั่งอเมริกาเยอรมันออสเตรียอิตาลีเขาด่ามึงสะสู้สะเซียว โอ้โหมึงยังมีความสุขในการทำทำคลิปอ่านั่งไลฟ์สด ทาแป้งโอ้โหไอ้สัตว์กูบอกมึงแล้วว่าอย่าไปซื้อไอ้ห่าเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อเหล้าซื้อเบียร์แดกนู่น เอาขี้เถ้านู่นไอ้เหี้ยนะไอ้สัตว์นรก มึงนี่เกิดมาเป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้เลยปากอย่างกับปีจอยเหี้ย นะหรือว่าพ่อหรือว่าพ่อกับแม่มึงเกิดมาปุ๊บตาชาญกับยายสมควรเขาเอาไอ้หมาตีปากมึงฮะ พอคลอดออกมาปุ๊บไปเอาหมาซัดแตะปากใส่มึงบอกปากมึงจะได้ปากหมาแท้ฮะฮะ โชคดีของตาชาญนะที่เดินออกมานะถึงจะออกมาตอนตอนบั้นปลายชีวิตแล้วก็ตาม เพิ่นยังมีบุญหลงเหลืออยู่เนาะ โอ้ปอบปอบพ่อตัวเองก็เอามานั่งด่าพี่สาวตัวเองก็เอามานั่งนินทาอิจฉาบักสนตีนบักนาวอกอืมบักบัก โอ้จักบ่สรรหาสิหาคำด่าใส่นะคะพี่น้อง บักผีนี่มันมีอยู่อย่างเดียวเลยค่ะนะคะ อิจฉาล้วนๆนะคะเห็นไผยอดวิวดีเห็นไผเขามีความสุขกันบักสนตีนนี่อิจฉาค่ะเพราะชีวิตของมันชีวิตนี้ไม่มีความสุขแล้วนะพี่น้องถ้ามันมีความสุขมันคงจะไม่มานั่งด่าอย่างนี้หรอกนะคนไม่มีความสุขต่างหากแหละที่มันนั่งด่าคนได้ทุกคนน่ะไอ้เหี้ย ถึงกูจะนั่งด่าคนนะกูก็นั่งด่าเป็นตัวตัวนะกูเลือกด่ากูไม่ได้เลือกไม่ได้ด่ากัดมั่วอย่างมึงไอ้สัตว์มึงยิ่งกว่าหมาบ้าอีกตอนเนี้ย มึงมีความในใจอะไรมากมายหรือเปล่าฮะไอ้สัตว์ฮะ โอ้โหลุงกับป้าย้ายไปวังเยี่ยมเพื่อจะหนีปัญหาบ่อยากจะอยู่ให้อันซุมสูอันสร้างปัญหาว่าเขาสร้างปัญหาให้ซุมสูเขาก็หนีไปอยู่หม่องหม่องของเขาซุมสูก็ไปกัดเขากัดจนแบบว่าบ่เหลือบ่อันนั้นเลยนะ บักสันดานหมาบักหนาสนตีนบักหนาอันเซ็ตหมอยหมามึงน่ะนะใส่ความทุกเรื่องใส่เรื่องพี่เอ่ยใส่เรื่อง เอ่อพี่เขยเอ่ยใส่แม้กระทั่งผู้บังเกิดเกล้านะมึงยังใส่เรื่องใส่ความพ่อแม่มึงเลยไอ้สัตว์นะ อีกจักน้อยพ่อแม่มึงกลับมาคืนดีกันมึงก็สิบ่ขาแม่ใหญ่สมควรทิ้งบ่นะฮะบักผี บักลูกว่าเกิดมาบ่โตเป็นจักเทือนะมึงอ่ะ กูบ่เห็นมึงออกจากงามดากแม่ใหญ่สมควรจักเทียน่ะนะถ้ามึงออกจากตูดแม่ใหญ่สมควรนี่มึงเป็นมึงคือแบบไม่ไม่มีชีวิตเลยอ่ะนะอยู่ไม่ได้เลยชีวิตเนี้ยไอ้สัตว์นะกูจะบอกให้นะคนอย่างมึงน่ะ นู่น ไม่ต้องปลูกบ้านไอ้สัตว์ขุดหลุมฝังเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ย นะ ไม่มีใครเขาอยากจะพูดกับมึงแล้วทั้งหมู่บ้านน่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นรกแหมมึงพูดออกมาได้ยังไงอ่ะไพ่อันนั้นเขาเอาไว้เล่นการพนันแบบส้นตีนแสดงว่าหัวสมองมึงมีแต่การพนันแต่ฮะ กูจะบอกให้ไพ่แบบนั้นเขาก็ดูดวงกันเยอะแยะมึงไปดูหนูมึงหัดเปิดโลกกว้างมั่งนะไอ้นรกไอ้สัตว์หึ เขามีวิชาชีพไม่ได้ไปหลอกลวงใครกินไม่ได้มานั่งด่าใครเพื่อยอดไลค์ยอดวิวเหมือนมึงไอ้เหี้ยนะ มึงก็ยังไม่นั่งอิจฉาเขาแสดงว่าชีวิตของมึงทั้งชีวิตนี่คือต้องอะไรนะต้องอ่านั่งสั้นสั้นสั้นแล้วก็อ่า เป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่บ่ฮะมึงต้องใช้แบบเป็นหมอร่างทรงอย่างเดียวใช่ไหมถึงจะดูดวงได้ไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์นรก แม้ไอ้สัตว์ตอนนั้นก็ว่าลุงป้าบ้าอ่าบ้าพวกอ่า หมอทรงองค์เจ้าไอ้สัตว์มึงอะตัวหนักเลยไอ้เหี้ยนะ อะไรนะที่มึงกำลังบูชาอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์ไอ้อะไรไอ้ไอ้ไอ้สาริกาลิ้นอะไรของมึงนะ ลิ้นวอกบ่ปอบเอ้ยฮะไอ้สาริกาที่มึงไปสักไว้ที่ลิ้นมึงน่ะตอนนี้มันไม่เหลือแล้วนะกูบอกได้เลยมันเหลือแต่อีกาดำแล้วเกาะอยู่ในปากมึงน่ะไอ้สัตว์นะหรือไม่ก็หมาตายหาตายโหงอยู่ในปากมึงนั่นแหละ กูจะบอกให้ นะกูฝากให้มึงเลยไอ้บักแต่แต้บักควยแปบนะมึงเป็นผู้ชายที่แย่ที่สุดในโลกนะในสามโลกเลยไอ้สัตว์นะไม่มีปัญญาทำมาหากินได้แต่ทำคลิปด่านั่งไลฟ์สดด่าคนนั้นคนนี้เวลาทำคลิปโอ้โหสร้างภาพดีเหลือเกินไอ้นรกแต่เวลาพอเมาเข้าไปแล้วไอ้สัตว์ด่าผู้หญิงอย่างกับไอ้นี่เลยมึงอย่าลืมนะผู้หญิงก็เพศแม่มึงไอ้เหี้ยนะฝากไว้ใครเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า